คุณกำลังกังวลใจกับปัญหาท้องผูกอยู่หรือเปล่าคะ ในมุมมองของการแพทย์จีน สาเหตุส่วนใหญ่ของท้องผูกเกิดจากความร้อนสะสมอยู่ในกระเพาะอาหารและลำไส้มากเกินไป จนทำลายน้ำและของเหลวในลำไส้ ส่งผลให้ลำไส้ขาดความชุ่มชื้นและหล่อลื่นจนเกิดอาการท้องผูก นอกจากนี้แล้ว อาการท้องผูกที่มาจากสาเหตุของความร้อนสะสมมากจะมากับอาการอย่างอื่นด้วย เช่น มีแผลในช่องปาก กลิ่นตัว กลิ่นปาก หน้ามัน ผมมัน เป็นสิว หน้าแดง ปัสสาวะสีเข้ม ตาแดง อึดอัดที่ท้อง และอาจมีผื่นคันร่วมด้วยค่ะ การแพทย์จีนเน้นการแก้ปัญหาท้องผูกจากต้นเหตุ โดยนิยมใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะที่อยู่ในรูปแบบเป็นสารสกัดเข้มข้น เพื่อขจัดพิษร้อน พิษชื้นที่สะสมอยู่ในลำไส้และกระเพาะอาหาร ปรับความสมดุลของหยินหยางในร่างกาย ดีท๊อกซ์ลำไส้ ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น นอกจากจะแก้ปัญหาท้องผูกแล้วยังช่วยส่งเสริมให้หยินหยางของร่างกายเกิดความสมดุล ทั้งยังแก้อาการอื่นๆที่เกิดขึ้นจากสาเหตุเดียวกัน เห็นผลโดยรวมสูงถึง เก้าสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ติดต่อกันเพียง ยี่สิบ วันเท่านั้น ปรึกษาแพทย์จีนที่สายด่วนสุขภาพ ENWei ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า